สบายดีไหมครับ สบายดีไหมครับ ผมสวัสดีครับผม BamBam GOT seven นะครับผม วันนี้นะครับก็ ได้รับหน้าที่นะครับผมเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับผม แล้วก็เป็นล่ามด้วยนะผมยังไงก็ วันนี้ผมจะเต็มที่นะครับก็ถ้าเกิด ไม่รู้ว่าจะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะผมแต่ว่าหวังว่าจะไม่มีนะผมถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ เอ่อหัวเราะให้หน่อยละกัน โอเคครับผมไงเดี๋ยวเดินดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับ วันนี้นะครับผมมีทั้ง เอ่อวงรุ่นน้องนะผมก็มีรุ่นพี่ด้วยนะครับผม เป็นเกมนะครับ ฝั่งนี้ได้ไหมครับ โอเคครับผม ในฐานะพิธีกรนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะขอเช็คกันก่อนนะครับว่าทุกคนเนี่ย พร้อมที่จะสนุกกันไหมครับผมขอชั้นหนึ่งก่อนครับทุกคนพร้อมไหมครับ ชั้นสองนะครับผมชั้นสองทุกคนพร้อมไหมครับ ชั้นที่สามนะทุกคนพร้อมไหมครับ ทุกคนเลยนะครับผมพร้อมไหมครับ โอเคได้ครับผมยังไงก็ งานในวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมก็จะโผล่มาตรงกลางเรื่อยๆนะครับผม ออกมา interview ศิลปินคนอื่นนะครับยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเอาจริงๆวันนี้ก็ มีทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องเนี่ยมันก็ แอบตื่นเต้นแล้วก็กดดันนิดนึงนะครับผมยังไงก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเต็มที่ครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมาสนุกกันจนถึงโชว์สุดท้ายเลยนะครับผม ถ้าทุกคนพร้อมไปต่อไหมครับ